สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษครับอยู่อำเภอ
แล้ว
อุทุมพรพิสัยครับ ผมจะพามาเอาเงาะครับ นะครับ มามาเบิ่งการเอาเงาะของ
มันก็แล้วไปส่วนตัว
คนอีสานบ้านเฮา
เอามาตีละโอ้
ว่าจะเป็นยังไงพี่น้อง
ยกใหม่ก็บอกเถิบ
นะครับ ว่าจะเป็นยังไง
โอ้บ่ต้องถามเขา
เรื่องเขาเนี่ยมันต้องคุยกันคนว่า
ตอนนี้กำลังทำเอาไม้ขึ้นพี่น้อง
น้ำครับไปฟาดเบ็ดคนว่า
เอาไม้ขึ้นจากน้ำครับ ไม้ขึ้นจากน้ำเพื่อจะเฮาสีอ้อมเอาปลาขึ้นมา เฮ็ดเมนูกินครับพี่น้อง กำลังเอาไม้ขึ้นเด้อพี่น้องนี่เพราะว่าปลาเขาจะมาส้นไม้นะครับ แล้วก็จะเฮาเอาเอาด่างกัด แล้วก็ตุ้มขึ้นมาเพื่อเสียปลามาเฮ็ดกินพี่น้อง อันนี้คือ ภูมิปัญญาของคนอีสานบ้านเฮา นะครับแผนกลิ้นกับลิ้นนะครับพี่น้องตอนนี้กำลังเอา เอาเอาเหล่าไปเสิร์ฟ
โดดแล้วโดดแล้ว
โอ้ปลาโดดเลยพี่น้อง เดี๋ยวคอยมาลุ้นน้ำกันครับ
คนนี้
จวด
กินไป
ปลาแดกกินก่อนจวดก็ครับ สุดยอดครับพี่น้องโอ้โห พี่น้องบัดนี้วานแหได้บัดนี้ วานแหปลาขึ้นมาครับพี่น้องแล้วค่อยตุ่มอีกทีนึงครับ อันนี้คือ เขาเอิ้นลงเงาะ ลงเงาะคือแถวบ้านเฮาแถวไอ้ภาคอีสานครับพี่น้อง นี่ของแท้ครับพี่น้องบ่ได้ตัว
มันของปลอมน่าสวยเลย
น่าจะรวย <laughs> เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งกันเวียงแหครับ นี่พี่น้องนั่นละ เวียงไล่ซื่อๆก็แตกแล้วพี่น้อง
บ่มหรือยังไงนี่
บ่หาว ร่มจังไหน
เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ดันบ่
ว่าจะได้บ้านบ้านบ้านแรกสิได้หลายมาไหนมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ไอ้วันนี้เยอะนี่
ไปแล้วครับมาลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกันครับโอ้ เต็มแหเลยพี่น้องป๊าด มีแต่ปลากล้วยอ้อยต้อยครับ มาแล้วพี่น้อง
ห่างไปหน่อย
มาแล้วครับ
เอาบดหอยใช้ต้นไม้น่ะ บดใช้กู
มาปลดปลาพี่น้อง
ไทยบ่ใหญ่คือปีนั่นเนาะ
โอ้ปีกระดัก
ฮะลุง ไปไทยปีนั่นใหญ่
เออมากระดักกูหาง
จริงดอก
ออกไปทางไหนอ่ะ
ก็ดีด้วยปลาบ่ได้ตุ้น
ยิงนี่ไหม โอ้ย กัดมีแผลนี่มาห้อยขั้นอยู่นี่นี่ ห้อยขั้นในสะโพกดัง บ่ เอาอยู่เทิงหุ่นนี่ห้อยขั้นอยู่นั่น มึงมักกัดเข้าไปตุ่มอยู่นี่ ตัวนี้จังก้มไว้หน่อยนี้ เพิ่มไปครั้งนึง เออวางมันออก
ปลาตองครับ ปลาตองก้อยพี่น้อง ปลาตองหน่อยแล้วก้อยครับนี่ ปลาเนี่ยมีแต่ปลาก้อยแหละ
ก่อยไปเลย
ก้อยไปเลย
ปลาขาน้อยเหรอ
เอาหน่อย
เห็นสองสามโตก็อยู่กัน
ไปไปไปผมไปไล่ไปฟังตัว ไล่ไปฟังกันละ
ไปฟังไปฟัง
ง่ม
เอาถังมาท
มันจะง่มเดี๋ยววันง่มก่อนนี่คนให้แล้ว
ำนี่เอามา ไปตัวอยู่
เอา
เอามาเดียวมาดัง ปลางาม
กำมังอยู่
ปลากล้วยงามอยู่
เอาขาเด้อ
เอา
เอาไปทางไหน กูแล้ว เอาเลย เอาเห็นอีกตัวนึง
หมดเลย
ไฟปีไหนนะ เอาตัวใหญ่
มาลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันครับ
มันเอาหรอ
ตอนนี้คุ้มปลาอยู่ครับพี่น้องลุ้นกัน เอา
เห็นแล้ว เพื่อจะโน่บาท
ปลาได้แล้วพี่น้องปลาคอครับ ปลาคอหน่อย
แต่ตัวใหญ่เนี่ยไม่เห็น
ตัวใหญ่มาท่านพ่อครับพี่น้องลุ้นต่อไปครับ
ออกได้หน่อย
ได้พี่น้องของใหญ่ได้แล้วครับ อ่ายกนะครับพี่น้อง โอ้ ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ได้ต้มแล้ว ได้ไปคอต้มแล้วครับ
นี่ละกูยันมึงไรเขียว มาดูนี่
ได้แล้วครับของแท้พี่น้อง
ไปไทยไปไทย
ไปไทยก็ได้แล้วพี่น้อง
ไปไหมยังไม่ทันมา
นี่มาแล้วครับมาแล้ว นี่แหละครับปลาเนาะบ้านเฮาเอิ้นปลาเนาะครับภาคอีสานเอิ้นปลาเนาะครับพี่น้องมันๆครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง
แปะมาแล้วบ่
น้อยแล้วครับพี่น้อง ถือว่าพอได้กินครับ บ่หลายบ่น้อย
ไทยบ่เห็นปลาปลามีแต่ขี้เหงื่อ บ่ได้กินมาแล้วมันน้อย
ครับปลาขาวไทยบ้านเฮาครับปลาขาวไทยเอาเนาะขึ้นมาครับพี่น้องพอได้กินครับ เดี๋ยวไปลุ้นเนาะต่อไปเนาะปลาขาวเพิ่นว่า จักแม่นเอาแม่นพี่น้องต้องไปลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ จักเพิ่นสิบอกอีหลีเพิ่นสิตัวต้องไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง โอเคครับ อันนี้เป้าหมายที่สองเด้อพี่น้อง เป้าหมายที่สองครับ อันนี้เงาะสองครับพี่น้องเงาะนี่คือสิกินเขาพอดีครับ มารอติดตามกันครับพี่น้อง เริ่มทำงานเงาะที่สองครับเงาะนี่เงาะใหญ่เติบ เงาะปราบเซียนครับเงาะนี่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง เงาะปราบเซียนครับ
เออมักมักมักอยู่ในมุด
น้ำเลิกนะครับเงาะนี่ผมว่าเงาะปลาข้าวผมว่า เออเงาะปลาข้าวเดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อพี่น้อง
ขันบ่มีปลาขาวเพราะยังเงินบอกว่าให้ทับหำมาสิ
เออเดี๋ยวเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่าให้ทับหำเพิ่นว่า
มีปลาขาวใหม่
<laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวค่อยลุ้นกันครับ ให้บาดมือเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่หรอบอก
หอยบาดมือนะครับ
โอ้ยใช่หอยเลย
หอยบาดมือแล้ว
จับผิดเวลา
จับผิดเวลา
จับผิดเวลาเขาให้จับคืน
สู่ต่อไปครับเงาะวันนี้เงาะปลาข้าวครับพี่น้องเงาะให้ไล่เด้อพี่น้องติดตามต่อไปครับ
อย่าอย่าอย่าให้มันเหยียบ
ฝนมาแล้วครับพี่น้องฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอมา พอกันตอนแล้วเด้อพี่น้องฝนมาแล้วครับผมกำลังปลาอยู่ที่ครับเฮ็ดหยังครับนี่
อยากปลาต้นนี้สิย่าง
สีย่างครับ
เพราะคนสิก่อย
ตะกุนสีก้อยเนาะ ไฟดังแล้วครับเริ่มดังไฟแล้ว
มาก่อนจะค่อยดัง
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
เขามีพนักงานคนประตง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เออผมบอกผมมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับนี่รอบแรกครับบ้านเฮ ปาด ปาดจนถามบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย เออ ว่าแต่ฝนสิตกบ่ตกครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ปลดปลาครับพี่น้อง
อะไรป่าฟังอย่างตรงมัน มันตัวยางง่ายๆยางเรายาง
มันปลากระโดดออกครับ
เอาไปทางผู้ใดทางผู้
ไปได้กระเพราค่อยปลด ปลาหัวแข็ง มาพุ่มหน่อยตัวนี้ พุ่มหน่อยได้หรือวะ
โอ้ลายครับ สะเลย เก็บเอาเสียเก็บเอาฝาก
พอเราพอยัง ตัวที่ดินบับนะ ยังหัว ยังบน
นำกันพี่น้องเพิ่นได้ปลาข้าวแล้วครับ ยงมาครับโอ้ปลาข้าวอีหลีพี่น้อง
นี่เรียกว่าปลาขาว
นี่ปลาข้าวอีหลีครับให้ไล่ครับตัวนี้ยงนะครับยงโซ่นะโอ้ สุดยอดครับสุดยอดปลาข้าวแล้ว
นี่ละปลาขาว
มีปลาข้าวอีหลีครับนึกว่าบ่มีปลาข้าวนี่สุดยอดอีหลีว่ะ ปลาด้วยครับพี่น้อง ปิ่งปลาห้วยเกลือครับ หอมห้วยห้วยเลยพี่น้อง ปลาก่อยเนาะครับ
ค่ะ
อันนี้ปลาก่อยครับ เบิ่งเอาพี่น้องนี่แหบ่แตกเลยครับนี่ ปลาปลาขาวปลาขาวกล้วยครับ เอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องถือเลยครับ ทารุ่นน้ำกันพี่น้องใหญ่หน่อย ทารุ่นน้ำกันพี่น้อง เพิ่นว่าบ่บ่ใหญ่ปานใดเพิ่นว่า นี่แหละครับพี่น้อง
มันไงมันอยู่มันต้องมีแหละตัวลูก
ปาดพี่น้องเอาอีกแล้วครับจอดเด็ดมาอีกแล้ว ของแท้ครับพี่น้องเอ้ย
แต่คุณไปจับปลาขาวอยู่
เอาพุ่นจับปลาขาวหน่อยครับพี่น้องทั้ง
เฮ้ยเฮ้ยครับจับปลาขาวดีกว่า
เอ้ยงามครับพี่น้องปลาคอแบบธรรมชาติครับพี่น้อง
นี่ยังไงว่าสันมันคือยังบ่ดิ้น
หาข้อดิ
สุดยอดครับพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวคนรุ่นต่อครับ
ลากมา
มาแล้วครับพี่น้องโอ้ มาแล้วครับพี่น้องบาทนี่เอ้ยบักเก็ตแดงเลยครับ น้ำหามาโดนแล้วครับพี่น้องนี่ครับให้ได้ไม่แล้ว
มันมาหาง่ายเพิ่นว่า
เอ้ยจังเลยพี่น้องเอ้ย จังแล้ว สุดยอดครับ
ได้คนนึง
โอ้ พอแล้วพี่น้องเอ้ยพอของใหญ่แล้วครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง อ่า ปลาขาวหน่อยนะครับ ปลาขาวหน่อยอันนี้ก็ให้ไล่
ปลาโดปลาโดปลาโดก็มี
ปลาโดก็มี อันนี้ปลาจนถึงปลาโดเนาะ
จน
ปลาจนเนาะ
โดคุณเลย
โดตะปุ่น มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเสียบๆครับ
เจ็ดร้อย สี่ร้อยสิบสี่
อันนี้ธรรมชาติช่วงบ่ายสามกว่าๆพี่น้อง มาท่านแล้วดอกตอนนี้ก็คือว่า
กำลังขึ้นมา
ขึ้นมาซ้ำมีแห้งอยู่
สี่ร้อยสี่ก็สามร้อยกว่า
อีกสักพักก่อน
อีกสักพัก
สามร้อยหกสิบ
ก็เป็นเจ็ดร้อยกว่าล่ะ
กับสี่ร้อยสิบสี่
เจ็ดร้อยกว่า
นี่เว้ยครับลองลองเบิ่ง
เอาครับ
เขาเขางมบ่หอยตัว เขางมบ่หอยครับ
โอ้ยอดไหลเจ้าพุ่งแน่
ไผสิมาหาเอาข่อย
มาเด้อครับพี่น้องมากินก้อยปลาต้มปลาด้วยกันครับ
คุ้มไปเท่านั้น
ข้าวปลาครับพี่น้อง ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับที่ได้บรรยากาศแบบนี้
ทีนึงมีครั้งนึง
ครับผมหัวปลาดุก
ปลาดุกตัวเดียวนะ
ดุกไปแล้ว
มาละขมขม
สุดยอด
อันนี้ตั้งอันนี้เลย
คันสิไอ้เฮ็ดก็เฮ็ดมื้อโลด เดี๋ยวไอ้ หอยคำกลับบ้านไปมันก็ บ่มีหมูกินบ่บ่มีหมูกินบ่แท้
บอกเขามา นี่อันนี้
ตั้งเขามาแล้วบอก
ดีคือองค์นี้พอ
แบ่งไปแบ่งไปสองกัน
เอาป้าใส่ถุงยางแล้ว
เออพวกอย่าง
เอาใส่เขาถุงยางหลาย
เออแบ่งไป
อันนี้ใส่หาราชจานแล้วนะ
เออ
ตัวนี้
สามจานสามจาน คนคน ปลาเมมที่ไอ้ขัดขัดเยอะมือสั่นแต่แต่แต่
จานจานนี้เนี่ย
มากินข้าวได้แล้วลูก มากินน้ำเพิ่นเด้อ
ข้าหมอหรือไง
กินปลาน้ำเพิ่นเร็ว
ไม่เกี่ยวกันไง
เฮ้ยเฮ้ย
มามาซักลมเป็น
เฮ้ยคำมันว่าสิโอ้กลับเดี๋ยวมืออื่นเอาให้มันมือหน้าวะ
มาเด้อครับพี่น้องเสียบๆด้วยกันครับ
ปลาอย่างนี้
มาลาครับ จ้า
เอาเอาอย่างโอ้
อันนี้ก้อยปลาครับอันนี้ต้มปลา
ลงสั้นนะ
เกี่ยวมันหัว
อันนี้ปิ้งปลาครับ
เขาจะพุทก็
ปลาขาวได้แม่
อันนี้ย่างปลาโด
เขาช่วยในแหงพุท
ปลาขาวได้นั่น
ข่อยว่าลงสั้นข่อยมีปัญหาดอกกัดไว้วะ
ต้มปลาขาวได้นั่นน่ะ
เออ
กินน้ำกัน
ต้มปลาข้าวบ่โอ
เออต้มปลาขาว้
เออตบปากข้าว
ยสุดยอดเลย
ได้นั่นทั้งแต่ปลาขาวได้นั่น
ไอ้
เขาชวนในแหงอีแหงเราบ่มีเงิน
เมื่อสั่นแต่แต่แต่เนาะ ไอ้อย่างแมนมันนอกงานเลยวะ นี่คนบ่เคยเห็น
ให้เพลง
ป่านนี้ได้กินแซ่บทีนึงเว้ย
ไอ้ล่ะผู้ไล่สดยังบ่กิน
อะไรชด
ไปกินร้านอาหารก็บ่แซ่บเท่านี้หรอกเว้ย
คือไปย่างวนไปวนมาอยู่ บ่ได้กินเขาเด้อ
เขาหันอะไรเจ้า
นี่ว่าบอก
เขาว่าเจ้า
หยอกเนี่ยพี่น้องจะน้อย
ป่าเนี่ย
อืม
บอกป่าไปมาหน่อยว่าหาร้านขายของอยู่นี่นะที่พี่น้องมันก็มีมันก็บ่มาขาย
แสบสุดแสบสุด
อืม
ที่สุดแล้ว
กินเนี้ยได้อผู้ไรนั่นเดี๋ยวข้าจะไหลอยู่เขากินเมื่อใด บักนอนนุ่งมากินบ่
ที่แล้วคนว่า
คือดีแต่ว่า
มาพี่เร็วมาพี่หนีมานี่เร็วมานั่งครับอ้าวนี่เร็ว
มาที่ละน็อต
มากินก้อยป้า
น้ำมันนั่นยังดีกว่า
มานี่
กินบ่ปลาโดนี่
มามา
มานี่เร็ว
ต้องลงมาซ่านนะลงมาซ่านมอนั่นนะมันสุดยอดเลยมันนะ
เนื้อก็นั่นใช้ใช้หน่อยแม่ให้ไม่กินในหนังขวดขวดน่ะ
ห้องแท้เลย
มากินโซดาแล้ว
สุดามีอยู่มา
บางนั้นบ่มาแล้ว
เออ
เขาไปเล่นทางอื่นแล้ว
เนอะยกหล่อหัวเดียวยกหล่อ มีการยกหล่อ
เขาลวนน้ำทีนึงกันได้น่ะ
บอก
ปูมันตัวไปแกวออก
นี่นะเนี่ย นี่พังห้องนะบิดที่ว่าอุ้ยตั้งแต่หันขี่แบบเออ
พี่โลด ขอปิ้งด้วย
ตัวนี้ก็มันดูดนี่ดูดดูดดูดสามโมงเช้าเที่ยงเที่ยงเฮ็ดเลยนะไอ้นั่นแม่นพอยคำ
อืม
ใช่แล้วปลาโดผมอ่ะ
ดีพวกเขาลอย
คือไปรีไปเถอะเนาะเนาะ
โอ้ยใบใหม่ปกมัน
ยกไป
ยก
ยกไปเลย
ยกไป
ยกไปยกเลย
ยกไปรถ
เออเอานี่เออ
ยกขาไปเลยยกก่อนที่บ่า
ยกขามไปเลยไม่เป็นหยังหรอก
กับบีคนเครื่องที่ละ
เนื้อ
เอาเอาพีกว่านี่เอาเอาเอาพีคือแบ่งเสือนะแบ่งกับพวกเรา
เอาต่อ ต่อพอพอมาคิวมันจะจบ เอาต่อพอมาคิวสูมันจะบอกง่ายบ่
บ่บ่
ข้าวเดียวนี่ น้อง
หน้าเขาเลือกทำไหน
นำบ่ได้
เอ้ยนั่งเก็บกิน
น้ำมันเลือกสารอ่ะ
โอ้ย
บ่โดนดอกสำนั้น
ประมาณสองชั่วโมงแล้วกันทำน่ะ
ชั่วโมงเดียว
ตัวเชื่อฟังไหน
ทอสองหนึ่งไหน
เฮาเลงเฮาเลงเอา เฮาเลงเอาเร็วเอา
ในอีหยังมันอยู่ในถั่ว
ว่าสูบ
เอาสอง
ใส่มัน
สูบน้ำบอก รถมันเสียมา
อืมยังตกใจ
เอาลงเลยจาก
เดี๋ยว
ของน้ำพัน
น้ำจิ้มให้เพื่อนน้ำ
ไอ้ สิบเอามันอยู่ของท่อไฟท่อหาหุ่น
เออ
บุบบุบไปเดียว
ผมตัวเขาเดียว
มาเป็น
เอานี่น้ำจิ้ม
สูบกินนี่ค่อยมักกูเดี๋ยวมึงตัว
กินเด้อเอากินเด้อว่า
เอาหัวหน้าแม่ปวดเท่าไหร่รุ่นนี้สาม
บ่
ใหญ่กว่าต้นนี้ต้นหนึ่ง
อืม
บัดนี้เขาไปตึงแห่เขาเลยบอกเอาเดี๋ยว
เป็นจังไดครับพอเสียบบ่ครับ
แซ่บดู
โอ้ที่เขาอยู่ทงเสียบเนาะพอ
ต่อไปไปหาผมนครนายก บ่ต้องหาแล้ว
หืม
ก็ผมจะเลี้ยงผมปลาขาวปลาคดข้างปลา
บ่
บ่
บึกปลากระหก
อืม
ปาดอนาคตไกลตัวนี้
คุณน้องมาแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้
ขุดเบิดเลยบ่เนี่ยนานนะ
จิ้มหกไรอ่ะ
ขุด
มักมอนด้วยจังไป
โอ้ดอกเบี้ยนี่ลาบแซ่บไปเด้อผมจะบอกให้
หายังเงิน
โอ้ไรเนี่ย
แต่ว่า อย่าไปลงเวทได้ถึงเลขได้
บ่ลงไปลงเนาะ
บอเลยเนาะเฮากินอย่างเงียบเลย
ถึงแล้วเนาะ
ไอ้ปีนี้มันสิได้อยู่ได้ร้อยตัวได้ร้อย
สัตว์สงวนเนาะ
ไอ้ตัวนี้ก็มันใครก็อย่าไปลงเฟซได้นี่ถึงเลขคือกันได้นี่
ตัว ได้ร้อยกว่าอยู่
มาเข้านี่
สีตัวลอยไว้กูบ่เอาก็สร้างดอกกูวะ
โอ้สีตัวลอยพอเอาเด้อ
ขายสีตัวลอยดี
เออ
ถืออร่อยถือแข้งพอ
มันหาอย่างเนาะ
โอ้แต่ว่าตัวนี้อีหลีเด้
โอ้ใหญ่ครับ
อ้วน
แต่ว่ามันสำคัญอย่าไปลงเพจเด็ดขาด
โอ้ยแต่ผมซื้อแต่ผมอยู่นี่ผมซื้อกินเบิดปี
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำหรับนี้สักคนเนาะ
ปล่อยสิกินบ่ทัน
อิสานคักๆฝากไว้สำหรับนี้สักคนสำหรับคลิปนี้ครับ
มันสิบ่ทันหมูได้นี่มัน หมูตอนเบิดแล้ว
เดี๋ยวตอนมืดเพิ่นว่า
ตอนเบิดแล้ว อืม
คลิปหน้าพบกันไหมครับพี่น้อง
อืม
ครับคลิปนี้เอาเนาะก็ให้พี่น้องดูธรรมชาติบ้านเฮาช่วงสงกรานต์
บ่ทันได้เก็บดังอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม
บ่าวปูอิสานคักครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่บ่ทันได้